ที่เราให้จะเหมาะกับคุณแล้ว
อ่า ธนู ฮะ คนแรกนะครับ Green Arrow นะฮะ Green Arrow
ท่าดีไว้ก่อนเลยอย่างอื่นไม่เป็นไร อำเภอฉันยิงไม่ตรงไม่ต้องถ่ายแต่เอาท่าไว้
รับเลยค่ะ
<laughs>
เชิญทางนี้ครับพี่รับ
ทำไม่เป็นเลย
นี่
เดี๋ยวเราจะแนะนำให้นะคะท่าน
เดี๋ยว ลอง
จ้าพี่
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้นะคะ ตัวค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ชัน 1 2 3 4คุณแม่ นี่
รับธนูด้วยครับ
ธนูตัวเล็กพออยู่ใช่ไหม
โอ้โห
ครบหรือยังคะใครจะยิงมารับลูก
ครับไม่ต้องแล้วพี่ชันถ่าย
เดี๋ยวถ่ายให้
ไปเร็ว
3 4
ให้กี่ลูกอะครับ
10 ลูก
10 ลูก
ต้ องมาต้องเขาสอนไปก่อนเลย
มา
ยังมารับ
ลักษณะการใส่ลูกนะพี่ใส่ลูกไว้ระหว่างจุดสองจุดตรงนี้ครับวางลูกไว้บนสีดำ3 นิ้วพี่จับอย่างนี้พอ
เข้าแนวยิงไปเลยค่ะแล้วใส่กระบอกไว้นะคะ
สายตาอย่างนี้ สายตาอย่างนี้เกี่ยวอย่างนี้ ครับผมมือซ้ายยันเฟหลับตาศอก
ยืนให้ตรงเป้ายืนให้ตรงเป้าที่คุณจะยิง
ดึงนิ้วชี้มาชิดแก้มขวาไอ้สายตา
เลือกเลยนะคะว่าชอบเป้าไหนแล้ว
ดึงนิ้วชี้มาชิดแก้มขวา
ถ้าเราอยู่ตรงนี้นี่คือเราคือเป้าหมาย
ดึงเลยแล้วหลับสายตา
รอไว้นะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำให้
ดึงมาหลับตาซ้ายหลับตาซ้ายครับ ดึงเข้ามาอีกพี่
เดี๋ยวจะหาธนูเลือกธนูให้ที่เหมาะ
ก้มหน้านิดนึง มองลูกให้ตรงนะพี่มองไปหลังให้ตรง เลยยิง ยิงเลย
ยังไม่เคยจับ
ยิง
โอ้ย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  โอ้ย
ขอคนที่พอ
ใส่ลูกไว้ระหว่างจุดสองจุดตรงนี้นะพี่
เราจะยืนคว่ำเส้นเหลืองนะคะลำตัวเราจะอยู่กลางเส้นเหลือง
ใส่ไว้จุดบนเนี่ย บนจุดตรงนี้นะพี่ วางบนสีดำนะครับ
นี่คือท่าพัก
3 นิ้วพี่จับข้างนี้
วางไว้บนปลายรองเท้าตัวเองนะคะ
เปิดข้อศอกขึ้นดึงนิ้วชี้มาชิดตาขวาครับระดับสายตาขวาดึงมาอีกดึงออกมาข้างๆตัว
ลูกธนู ธนูนี่นะคะ
หลับตาซ้ายครับหลับตาซ้ายแบบนี้เอาลูกไปแนบไว้หน้าเลย
ภาพมา ลูกธนูถ้าสมบูรณ์จะมี 3ปีกนะคะ2สีปีกคู่
มองไปหลังให้ตรง มองไล่ตั้งแต่หัวไป
สีเดียวปีกเดี่ยวหันปีกคู่เข้า
มองเลยยิง แขน
ไอ้ยา
งอไปข้างหลังหน่อยเดี๋ยวมันจะดีดเอา
แล้วปีกเดี่ยวหาตัวเรานะคะ
งออย่างนี้
แอ
ปีกคู่มันจะผ่านปีกเดี่ยวมันจะชนชนแล้วมันจะเปลี่ยนทิศมันจะไม่แม่น
ผ่อนนิดนึง
นี่คือน็อกเสียบเข้าระหว่างกึ่งกลางสายสีแดงนี่นะคะเสียบเข้าไปเลยแล้ววางบนแง่ง
เดินทางนี้
ดำๆแอโรเลสมันจะอยู่ของมันเลยนะคะ
เดินเข้ามาตรงครับผมอยู่ข้างหลัง
ยกแขนขึ้นมา ย
ยกธนูขึ้นครับ
กแขนขึ้นมาชี้ไปที่เป้าอย่าเพิ่งทำอะไรค่ะ
นี่เลยครับ ดูนะครับดูลักษณะการใส่ลูกนิดนึง
ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเพราะอะไรรู้ไหมแขนคุณเนี่ยค่ะ
ให้เสียบลูกไว้ละวางจุดสองจุด
จะโดนสายธนูดีดให้ดันออกไปนิดนึง
วางบนสีดำ
แต่ละท่านแขนไม่เหมือนกันนะคะ เกี่ยวใต้สาย 3 นิ้วเขาเรียกเคดิชั่นนะคะท่านี้ค่ะ
งอนี้ งอ ดึงนิ้วชี้มาชิดแก้มขวาครับระดับสายตา
T under เคดิยิงดึงให้มาถึงของคุณนี่
ดึงเลย ดึงมาระดับสายตาครับดึงมาหาฝั่งขวาฝั่งขวามือ
แนบไว้ใต้ขอบแว่นพอดีเลยค่ะ นี่ยกแขนขึ้นมานิดนึงยกแขนขึ้นมานิดนึงใต้ขอบแว่นนะคะใต้ขอบแว่น
ครับผมดึงเลย ดึงออกมาอีกพี่ดึงมาข้างตัว ดึงแรงดึงแรงอีกหลับตาซ้ายครับ
ยื่นแขนออกไป มองที่หัวธนูเล็งไปที่สีเหลืองแล้วปล่อยเลยค่ะ
มองลูกให้ตรง ยิง
โอ
ประมาณนี้ ธนูมัน้เป็น
ไปเลย
ได้อยู่นะ
กีฬา
อย่างนี้แหละครับ
มันเป็นกีฬามันต้องใช้แรงมันก็ยากอะค่ะ
ประมาณมาอีกคนหนึ่ง
มันต้อง
ขอลุก
อีกนิดนึงนะคะ
เอ้ยไอพี่เขาทำให้ดิแม่น
อีกนิดนึง
อ๋อ นี่มันเป็นวิดีโอครับพี่
แบบเติมอ่ะ
ยกแขนขึ้นมา ดึงให้ถึงหางตายื่นแขนออกไป
เอ้าหาย
นี่ค่ะยังไงก็แม่นมองที่ลูกธนูเล็งไปที่สีเหลืองเลยค่ะยังไงก็ฝั่งหน้าแหละค่ะ
โอ้ยสนุก
ไม่ยาก
ซ้ายเหยียบตึง
อ่ะ
อ่ะ
อ้าว
ใครจะลองว่างหนุกมากเลย
เดี๋ยวพี่เขาปิดแก้มขวาสลับสายตาเอาขึ้นหาตาอีกนิดนึงก้มหน้ามาหลับตาซ้าย หลับตาซ้ายหลับตาซ้ายก่อนไปฝั่งโน้น
ลองไหมคะ
หลับได้ไหมลืมตาลืมตามองรู้ให้ตรง
พี่น้อง
ยิง
พี่คะ
เอาไม้มองมันเข้าข้างเป้าเมื่อกี้
ต้องจับใต้ลูกนะคะสาม
ต้องจับใต้ลูกครับพี่น้อง
ใจเย็นครับใจเย็น
อ้าว ถือว่าไม่ไป
มองที่หัวธนูอย่างเดียวเล็งที่สีเหลืองไว้นี่ หน้าโอเคถ้าทำได้อย่างนี้เข้าเหลือง
โอ้โห